อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องรันคนฮักหวยทุกคนนะครับผมเนาะ พี่ๆป้าๆนะอาพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับที่ติดตามลาวพัฒนาเนาะวันพุธที่ผ่านมานั้น ก็มา ทั้งสูตรสี่ทิศ แล้วก็ชุดสรุปชุดสรุปนั้น แตก สามตัวนะครับเสียดายที่สี่ตัวผมแต้มเดียว นะสี่หนึ่งห้าตรงๆนะครับ แต้มเดียวจริงๆนะครับไม่คิดว่าจะเบิ้ลนะ สี่หนึ่งห้าครับนี่สี่มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เออเจ็ดสี่สี่ สี่หนึ่งห้าครับสี่มาตั้งสามตัวนะครับในตารางก็มาที่สี่สี่หนึ่งห้านะครับ อ่าสี่สี่หนึ่งห้านะครับ หนึ่งกับสองแล้วก็สี่ห้าเป็นตัวที่เด่นสี่ตัวที่ผมเลือกไว้นะครับคิดว่าเด่นสี่ตัวนี้ต้องมีมานะครับ ก็มาที่สี่สี่หนึ่งห้ามาสามตัวเลยนะครับสี่หนึ่งห้า ใครตามก็ดีใจด้วยสำหรับชุดสี่หนึ่งห้านะครับตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยนะครับรอบนี้หนึ่งห้านะครับ เด่นหนึ่งกับสองนะผมฟันในไลน์ว่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง <laughs> ในกลุ่มไลน์ <laughs> คือชอบหนึ่งคิดว่าหนึ่งน่าจะมานะครับก็ตามเป้านะครับ หนึ่งหนึ่งห้าเลขต่ำด้วยนี่ ดูตัวที่ผม เน้นย้ำให้นะครับรอบนี้ผมเน้นเลขต่ำก็ตามเป้านะครับสี่หนึ่งห้าตรงๆครับรอบนี้ โอ้ถ้าแตกสี่ตัวตรงนี้ก็ ขนาดเลยนะ ไม่น่าเบิ้ลเลยสามสี่หน่อยไม่ได้สองสี่หน่อยไม่ได้นะครับ <laughs> สี่สองสี่สี่สองตัวเออ <laughs> นะครับสี่สองตัว หลักร้อยผมเข้าที่เลขสี่นะครับ เน้นสี่ก็มา อ่ะสี่ สี่หนึ่งสามสองหนึ่งห้าหนึ่งห้าผมเยอะนะวันนั้นผมจับ อันนี้ก็หนึ่งห้านะครับอันนี้ก็ห้าหนึ่งแปด เออ หนึ่งห้าตรงๆนะครับ จะได้ไม่มีสี่สี่ทั้งนั้นอาจจะมีจับทิ้งไว้หน่อยเนาะ เออเสียดายหนูหนึ่งห้าผมทั้งบนทั้งล่างผมจับบนเลยนะ นี่ก็หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าสี่นะนะ อันนี้ก็สามตัวละ ตัวเดียวกันหนึ่งห้าอันนี้หนึ่งห้า ผมเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยจับบนล่างหมดเลย ห้าหนึ่งมีทุกตัวนะครับแสดงว่าเด่นมากเลย หนึ่งห้าอันนี้ก็หนึ่งห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเออ จับแบบเน้นๆเลย <laughs> อ่ะวันนี้จะมาไหม เด่นบนผมเข้านะครับที่เลขห้านะ เด่นบนมาที่เลขห้าครับเด่นวันพุธมาที่เลขหนึ่ง หลักร้อยสี่โอ้ นี่ไงเด่นพุธกับเด่นบนเนี่ยจับคู่เข้ากันเลยนะครับ นี่โอ้มาทุกสูตรจริงๆนะสูตรสี่ทิศก็ส่งเหลือเกินรอบนั้น <laughs> บอกแล้วหกเป็นตัว ตัวกันเฉยๆมาให้เต็ม <laughs> อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้หลังจากที่ผมปล่อย สูตรสี่ทิศ สูตรสี่ทิศผมปล่อยไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้รอบนี้ผมก็จะดึงมาจากสูตรสี่ทิศสูตรสี่ทิศรอบนี้มันมีเจ็ดกับแปดทีนี้แปดผมไม่มีเลยมันมีเจ็ด เออเลขในตารางก่อนนะครับก็จะมีอยู่ในนี้ นะผมจะตัดเลขบางตัวสามอาจจะชนกันนะแต่รอบนี้ผมไม่ชอบสามจริงๆนะต้องขออภัยจริงๆถ้ามาต้องขออภัยนะมันมาสองตัวด้วยนะเนี่ย สามมันจะมาไหม ถ้ามาต้อง <laughs> ต้องบอกว่าผมพลาดนะเอารอบนี้นะเลขในตาราง คือผมนั่งคิดวิเคราะห์แล้วนะ เอาจากเลขวันศุกร์อะไรมาประกอบด้วยนะครับ ก็อาจจะตัดบางตัวออก เออรอบนี้ผมขอขัดใจบางคน นะเลขสามผมไม่ชอบจริงๆนะ รอบนี้ถ้ามาคือวันศุกร์มันไม่ค่อยเด่นนะครับฟังดีๆนะวันศุกร์มันไม่ค่อยเด่นสามนานๆทีจะมาถ้ามาก็ถือว่า ฟุกครับฟุกนะ รอบนี้ถ้ามันเด่นนะคือในตารางมันจะต้องมีเลข เลขสี่ เลขห้า เลขแปดเลขสองเลขศูนย์อันนี้ผมดึงมาหมดนะครับ สี่ห้าเจ็ดศูนย์นี้โอเค เลขสอง เลขสี่มาแล้วครับ แล้วก็ เลขเจ็ดเลขหกครับ นะตามนี้ครับ เด่นบนรอบนี้จะอยู่ที่ สี่ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับส่วนเด่นวันศุกร์ รอบนี้นะครับเด่นวันศุกร์ได้อะไร วันศุกร์นะครับได้เด่นไปที่ ห้าหกเจ็ด ส่วนเน้นสิบบนรอบนี้ผมนี่มีแถมเน้นสิบบนให้ด้วยนะ เน้นสิบบนที่ หก เจ็ดแปดนี่มันมีหกเจ็ดแปด เน้นสิบบนที่หกเจ็ดแปดนะครับส่วนหลักร้อยจะวางที่ สี่หก เจ็ดนะครับ อ่าหลักร้อยสี่ หก เจ็ดนะครับสามตัวนี้ รอบที่แล้วผมวางสองสี่หรือเปล่า สองสี่ห้า เออมัน อ่ะสี่หกเจ็ดนะครับ หลักร้อยสี่หกเจ็ด สิบบนรอบนี้ผมเน้นที่ หก รองเจ็ด แล้วก็แปด <laughs> เด่นสองตัวนะครับผมเลือกเด่นไปที่ หกกับเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี หกแล้วก็เจ็ดนะครับ นะ หกผมมีตัวเดียวนะจากตัวที่ชนนะก็รู้สึกว่าจะเป็นเลขเจ็ด นะที่เด่น <laughs> เด่นหกกับเจ็ดส่วนตัวเจาะนะครับ ส่วนตัวเจาะผมจะดึงตัวนี้มาหมดเลยสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด ศูนย์นะ อ่าก็จะมี สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 ศูนย์นะครับ เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด ห้านี่ทำนี้เลยนะครับ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์มีหมดนะครับเจ็ด เจ็ด แล้วก็สาม เจ็ด สาม เจ็ดอีกทีหนึ่ง นะรอบนี้ผมอาจจะ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีสาม เจ็ด รอบนี้ผมขอเพิ่มอีกสามตัวนะ คือ นอกจากตรงนี้นะครับผมเพิ่มจากที่มีแปด ในสูตรนี้นะครับ ผมขอเพิ่มเลขแปดจากสูตรนี้นอกนั้นผมเอาตามนี้หมดเลยนะครับในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดนี้ก็คือไอ้ตัวนี้มันซ้ำกันเจ็ดชุดนี้แปดชุดนี้ผมว่ามันมาแน่นอนหนึ่งชุดนะครับทีนี้ถ้าจะให้มาบนล่าง ผมขออนุญาตเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะคือถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยผมขอเพิ่มอีกสามชุดขึ้นมาก็คือ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดนะครับตัวเล็กจังรอบที่แล้วผมเขียนตัวใหญ่จัง ขนาดนี้นะ นะสอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สิบชุดนะครับ สิบชุดชุดสามตัวนะผมเจาะให้ไปที่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด หก เจ็ด ห้า แล้วก็ แปด เจ็ด ห้า นะครับ แปด หก เจ็ด อ่ะ หกชุดนะครับ นี่คือ อ่าชุดสามตัวที่ผมเจาะขึ้นมาให้นะครับ ก็จะมีเลขเบิ้ลหาม เจ็ด หก เจ็ด นี่ สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า สี่ หก เจ็ด นะครับ อืม ตามนี้ครับ เนาะ โอเค ทีนี้มาดูชุดสี่ตัวนะครับ สี่ตัวผมวางไว้ที่ สี่ตัว สี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด แปด หก เจ็ด ห้า แล้วก็ สอง เจ็ด หก เจ็ด อ่ะ สอง เจ็ด หก เจ็ด ชุดนี้ก็อยู่ในเอ่อชุดนี้ด้วย อ่า อยู่ในชุดนี้หมดเลย สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด นอกนั้น แปด หก เจ็ด ห้า ไม่ ไม่มี แปด หก นะ ผมเพิ่มขึ้นมา ก็ระวังเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ด้วยนะ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เป็นไปได้ไหมอู้อาจจะเป็นไปได้นะครับ เจ็ด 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 ศูนย์ อ่า ก็ระวังเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ด้วยนะวันนี้ มีเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ไหม นี่ไง ถ้าเบิ้ล เจ็ด เจ็ด เม็ดเดียว นะครับ รอบนี้ระวังนะครับ ไม่หามก็เบิ้ลได้นะครับ อ่า เน้นสิบบนที่หกกับเจ็ดนะ ผมเน้นหกกับเจ็ด ส่วนหลักร้อย สี่ หก เจ็ด มาได้หมดครับ เด่นสิบ เด่นบน สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เด่นศุกร์ ห้า หก เจ็ด นะ ก็จะมี หก เจ็ด วันนี้ หก หก เจ็ด ตัวที่ผมมองไว้นะ หก เจ็ด อืม หกเจ็ดแปดห้ามีไหมมีครับ หกเจ็ดแล้วก็สี่ห้าเนี่ย หกเจ็ดสี่ห้ามีไหม หกเจ็ดสี่ห้ามันอยู่ในชุดไหน หก เจ็ด มันแยกมันไม่มีสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเจ็ดห้า มีแต่สี่เจ็ดหกเจ็ด นะครับผมมองว่าอยู่ประมาณที่หกกับเจ็ดเด่น ทีนี้ระหว่างสี่กับห้าอันไหนเด่นที่สุด เหมือนจะเป็นเลขห้าว่ะ <laughs> ห้าว่ะเออ ห้านี่เด่นอยู่นะ อย่ามองข้ามเขาเลยนะผมว่ามีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับ ห้าหกเจ็ดวันนี้นี่ห้าเนี่ยเด่นนะครับ ห้าเจ็ดหกหกเจ็ดห้า แล้วก็แปดผมว่าแปด แปดหกเจ็ดห้า ก็ดูดี นะครับ ตัวที่เด่นน่ะมันอยู่ที่ตรงเนี้ยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าผมว่าห้าตัวเนี้ยเด่น หนึ่งสองสามสี่ห้านะ รอบที่แล้วเอ่อผมให้เด่นไปสี่ตัวนี้คือน่าจะมาหนึ่ง หนึ่งห้าสี่สองทีนี้ผมมองไว้อยู่ที่ห้าตัวนี้หกมีเจ็ดมีสี่มีแปดมีห้าคืนนี้เด่นที่สุดนะครับ แปดนะมันอยู่ในชุด เอ่อนี้ แปดมันไม่มีในสูตรสี่ทิศตรงนี้นะแต่มันอยู่ในสูตรนี้มีมีเปอร์เซ็นต์มาเพราะแปดช่วงหลังมาดีวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ช่วงหลัง ล่าสุดมันออกแปดหกสองนะ เนี่ยแปดมันอยู่ในสูตรเนี้ยผมมองไว้อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่สูตรนี้จะมาเฉพาะบนสูตรแปดอาจจะมาล่างอะไรประมาณนี้นะครับ นะผมถึงเพิ่มแปดขึ้นมาเนี่ยก็มันชนน้อยรอบนี้มันชนที่เจ็ดตัวเดียวผมคิดว่าเจ็ด เจ็ดน่าจะมาชุดหนึ่งเจ็ดไหน นะตัวเน้นมาดูตัวเน้นกันแล้วกันหกเจ็ดสี่แปดห้าสามผมไม่ได้ใส่นะรอบนี้ เนี่ยห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี้ผมว่าวินมีสิทธิ์มาได้สี่ตัวนะครับ มันจะเป็นชุดไหน แปดหกเจ็ดห้าได้ไหม สี่เจ็ดหกเจ็ดได้ไหม อ่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เออนี่นี่ ทีนี้มาดูชุดเด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัววันนี้ผมวางไปที่เด่นที่ หกเจ็ด เน้นที่ เจ็ดห้า เน้นที่ สี่เจ็ด เน้นที่ระวังเจ็ดศูนย์ก็เป็นไปได้นะ คือระวังศูนย์มาศูนย์เจ็ด ถ้าเบิ้ลน่ะเจ็ดเจ็ดเป็นไปได้นะครับนี่ผมวางเด่นไปที่แปดหกด้วยชุดหนึ่ง มันมาบ่อยนะครับแปดหกวันศุกร์นะ จากแปดห้าเป็นแปดหกก็แล้วกัน เออแปดหก สี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้า นะตัวเด่น นี่ตัวเด่นในนี้ เจ็ดสี่สี่เจ็ดมันสองชุดเลยนะเออ หกเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้าแปดหก คือถ้าศูนย์มา ถ้าศูนย์มา เจ็ดศูนย์อาจจะขึ้นบนได้นะอาจจะเป็น เอ่อหกเจ็ดศูนย์เป็นไปได้ไหมมีมีเปอร์เซ็นต์มาได้เหมือนกันนะครับสิบหน่วยบนคือ ถ้าสูตร ถ้าไม่มาล่างอาจจะขึ้นบนก็คือเจ็ดศูนย์ อืมมีเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับเจ็ดศูนย์แต่ว่ามี กลัวกลัวศูนย์ถ้าไม่มาหลักร้อยอาจจะมาหลักหน่วยนะศูนย์อืมถ้าศูนย์ไม่มาหลักร้อยอาจจะมาที่หน่วยเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เจ็ดศูนย์ อ่ะระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดด้วยนะวันนี้ผมว่า เจ็ดเจ็ดก็เด่นนะครับผมให้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดไปด้วยนะ ระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเด่น นี่ นะครับเจ็ดเจ็ดเด่น หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ่อถ้าเลือกเด่นอีกชุดหนึ่ง แปดเจ็ด คือในอยู่ในชุดแปดเจ็ดเลยอะ อาจจะมาแปดเจ็ดเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ แปดเจ็ดเป็นไปได้เหมือนกัน ตัวกัน สามเจ็ดผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะสามมันมาช้ามามายาก สี่เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดห้าแปดหก เจ็ดเจ็ด อีกชุดหนึ่งชอบอะไร สองตัวเดี๋ยวนะผม ระหว่าง เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้า มันไม่อยากจะ เพิ่มตัวไหนอีกแล้วนะมันสวยอะตามเนี้ย <laughs> เจ็ดศูนย์ด้วยนะผมว่าเจ็ดศูนย์ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ เจ็ดศูนย์นะ โอเคนะ เอ่อเจ็ดศูนย์ อ่ะผมเพิ่มอยู่ประมาณนี้นะครับเจ็ดศูนย์ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ตัวรองก็อย่าทิ้งนะครับบางทีอาจจะมาตัวที่ผมไม่ชอบก็ได้เด่นบนเนี่ยสี่เห็นไหม อ่าเจ็ดสี่ ห้าละเจ็ดห้า เจ็ดละเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดศูนย์น่านะมีศูนย์ติดมาอย่างนี้ด้วยก็ถือว่านี่หรืออาจจะเป็นห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์นะอย่าเป็นห้าศูนย์หกศูนย์นะถ้างั้นผมหลุดเลยนะ สี่หกเจ็ดถ้าชอบในชุดสามตัวผมชอบอะไรเป็นพิเศษ ผมชอบ หก หกเจ็ดอะ <laughs> อะไรหกเจ็ดอะสี่หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดรู้สึกว่าผมจะเอาอะไรเยอะที่สุดหกเจ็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 ดจะมาหรือเปล่า นะอาจจะมาคู่กันเลยนะครับหกเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดสี่หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดนี่แหละสามชุดที่ผมว่าเด่นที่สุดนะ ผมมองไปที่ เจ็ดหกเจ็ด สี่หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดนี่แหละ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะก็มองไปที่ เอ่อหกเจ็ด ห้า เป็นไปได้เหมือนกันครับแปดหกเจ็ดห้า สี่ชุดนี้น่าจะเป็นตัวที่สวยอยู่นะครับ อันนี้คืออยู่ในชุด สี่ทิศหมดเลยเนาะก็ไม่มีแปด เจ็ดหกเจ็ดสี่หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหกเจ็ดห้านะครับเออมาตัวไหนจะมาแล้วก็กันที่แปดเจ็ดห้า แปดหกเจ็ด นะครับ นะแปดมันไม่ชนก็เลือกตัวชนไว้ก่อนก็อยู่ที่ข้างบน นะครับผมเน้นให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่านั้นก็จับเป็น ตัวรองกันแล้วกันเสื้ออะไรก็ได้พอมีหกกับเจ็ดวันนี้หก อาจจะมาหก เจ็ดเลยก็ได้นะครับ ความชนเจ็ดอ่ะเจ็ดผมน่าจะมานะ รอบที่แล้ววันศุกร์มันชนที่แปด มันมีแปดตัวเดียวแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้าอะไรนะมันมาศูนย์แปดนะคืออาจจะมาล่างหรือบนก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันมีสิทธิ์มาได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับสูตรนี้ผมไม่ได้เน้น ผมไม่ได้เน้นบนเน้นล่างแต่ก็พยายามจับจากตรงนี้ว่ามีบนอะไรแล้วก็สูตรอื่นๆประกอบแล้วผมก็ตัดสินใจเลือกสามตัวให้แบบนี้นะครับ คือมองจากสูตรอื่นด้วย สูตรวันศุกร์อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ นะแล้วก็สูตรเด่นบนตัวนี้เป็นหลักด้วยสี่ห้าเจ็ดศูนย์ สูตรนี้มันมาเนี่ยเนี่ยมันมาได้บนล่างครับ บอกแล้วมาได้บนล่างก็เน้นที่ใครไม่เอาไอ้ตัวที่ผมเพิ่มขึ้นมาแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดจะเอาแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชุดนี้ก็ก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไอ้ตัวนี้มันมันเป็นตัวเดียวกันตัวกลับ นะก็ไม่ต้องไปนับอะไรก็คือยังไงก็ต้องกลับตัวอยู่แล้วไม่กลับไม่ได้ครับ ลาวพัฒนา มาได้ทุกรูปแบบนะครับนะ เออเพราะฉะนั้นกลับตัวด้วยน้อยแต่ น้อยแต่ ได้ดีกว่า ใส่เยอะไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม นะก็อยู่ประมาณนี้วันนี้ผมขอเลือกสิบชุดให้นะครับเพิ่มขึ้นมาคือแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้อ่าเพราะว่าแปดมันมาดี วันนี้เน้นสิบบนไปที่หก เจ็ด แปดผมเน้นหกเน้นเจ็ด นะครับ เน้นหกเน้นเจ็ดหลักร้อยสี่หกเจ็ดสวยงามมากครับสามตัวนี้สี่หกเจ็ด เออเด่นสุกนี่เด่นบนนี่ เน้นหกเน้นเจ็ดเน้นแปดเน้น อ่ะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะใครที่ตามลาวพัฒนาวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับศุกร์ที่ยี่สิบหกขอให้โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ